อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ถ้าท่านกำลังมองหาอุปกรณ์ที่ใช้ทำ backup หรือเป็น grab ที่ใช้ในงานเชือกนะส่วนสลิงก็อีกตัวหนึ่ง ผมก็แนะนำให้เลือกดูที่เป็น EN เป็นหลัก นะครับ EN เป็นหลักนะ เช่นตัวนี้ ตัวรหัส EN 353 แล้วก็ EN 358 เป็นหลักนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน 1353 EN 358 แล้วก็มี 12841 A แถมมาด้วย เอานี่ตัวนี้ บางยี่ห้อเขาก็จะเขียนอยู่ด้านหลังนะครับ EN 353 EN 358 ตัวนี้นะ353 เห็นไหมครับ358ครับตัวที่ EN 358 ตัวนี้ก็จะเป็น EN 358 มาด้วย อันนี้เป็นอุปกรณ์ลอยตัวที่เป็นแบบ auto lock นะซึ่งก็สามารถใช้เป็น grab ได้นะ เป็น backup ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็น12841 นะ นี่ก็สามารถใช้แทนได้เป็นตัว grab หรือจะเป็น ตัว backup ก็เช่นกัน เลือกดูประมาณนี้นะครับ EN 353 EN 358 เป็นหลักนะสำหรับตัวผมนะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์